รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ครับ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรนิวส์ 32 กับผมหนุ่มเจียระอิสรพงษ์เตชะแก้วนะครับ เจอกันทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 6 โมงเช้าทางช่องไทยรัฐทีวี 32 เรื่องราวของคนเกษตรที่ทุกคนไม่ควรพลาดนะครับผม โดยเฉพาะในช่วงแรกนะครับผมกับช่วงรอบวันทันเหตุการณ์ อัปเดตข่าวสารในแวดวงวงการเกษตร จะมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้น ไปชมพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ว่าไงมหาอาจารย์วันนี้มีอะไรมาปรึกษาอาจารย์
หนูอยากสวยค่ะอาจารย์ แฟนจะได้รักได้หลงหนู
นั้นมานี่อาจารย์ไม่ใช้เอง เอาไป
สาธุค่ะอาจารย์ หนูจะสวยแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
No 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 อาจารย์ไม่เสียอะไรทั้งนั้นอาจารย์แค่อยากจะเอาข้าวอ่ะให้เองกับผมเองผมกินเท่านั้น อันนี้ ข้าวขาวดอกมะลิ105จากกรมการข้าวให้ผลผลิตดีหุงแล้วขึ้นหม้อเอ้าเองเอาไปหุงให้ผัวเองกิน รับรองผัวเองจะติดใจเสด็จมาจังหวะเองแน่ๆอ่ะนี่ข้าวกอขอ43ข้าวน้ำตาลต่ำถ้าเองเอาหุงกินวันนี้พร้อมออกกำลังกายดูแลสุขภาพให้ดีรับรองสุขภาพแกดีขึ้นและเองก็จะสวยขึ้นรับรองทีนี้แหละผัวเองจะติดใจและหลงไหลแกแน่นอนอ่ะจำไว้นะไม่ว่าอาจารย์หรือหมอดูที่ไหนก็ช่วยเองไม่ได้เองต้องสวยด้วยตัวเองทั้งภายนอกและภายในเอาข้าวกรมการข้าวไปหุงกินซะเองจะได้สมหวัง
หนูต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ กรมการข้าวยังมีข้าวอีกหลากหลายสายพันธุ์ที่ให้ผลผลิตสูงและมีคุณประโยชน์อีกมากมาย ท่องไว้นะคะ ข้าวที่ดีต้องเมล็ดพันธุ์จากกรมการข้าว ติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage กรมการข้าว Like New Channel
ใช่แล้วครับ ข้าวที่ดีต้องเป็นข้าวจากกรมการข้าวครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เมื่อวิกฤตเกิดพร้อมช่วยเหลือได้ทันทุกเหตุการณ์ เคียงข้างประชาชนตอบสนองและแก้ไขปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ มุ่งพัฒนาองค์กรให้ทันสมัยนำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆ นำพาความอุดมสมบูรณ์กลับคืนสู่ชุมชนไทย กรมชลประทานสร้างชีวิตใหม่สู่อนาคตที่มั่นคงและยั่งยืน ประเทศไทย ศูนย์กลางความหลากหลายของชีวพันธุ์ข้าวและพันธุกรรมข้าว กรมการข้าวน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีต่องานด้านข้าวและชาวนาไทย จากกิจกรรมโครงการเฉลิมพระเกียรติผ่านผลงานเทิดไทย 72 พรรษา สู่ผืนนาพิสารศิลป์เป็นการสร้างศิลปะบนนาข้าว พื้นที่กว่า 77 ไร่ รังสรรค์ความสวยงามของผืนนาไทย ผ่านแปลงนาศิลปะที่มีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการทำนา กับศูนย์วิจัยข้าว 90 และศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว 20 เพื่อให้เกษตรกรได้รับเมล็ดพันธุ์ดีไว้ใช้ปลูกสำหรับฤดูกาลต่อไป อีกทั้งหน่วยงาน บุคลากรภาครัฐและประชาชน แสดงถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567
โอ้โห สุดยอดมาก ๆ เลยละครับผม โดยเฉพาะเรื่องราวที่เรานำเสนอในวันนี้นะครับ แต่ว่าช่วงหน้าครับยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมอีก อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ